ใหม่ดาวิกา กับแฟชั่นเสื้อเอวลอย ความสวยเกินต้าน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ยังคงมีผลงานรวมถึงโฆษณาต่างๆ มาให้แฟนๆได้ติดตามกันเสมอสำหรับใหม่ดาวิกา หวานใจของเต๋อฉันทวิชช์ แม้ว่าตอนนี้ทั้งสองจะยังไม่แต่งงานกัน แต่ก็ยังครองรักกันแบบหวานชื่นจนหลายๆคนถึงกับอิจฉา ซึ่งล่าสุดวันที่ 7 สิงหาคม 2565 สาวใหม่ดาวิกานั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพขณะที่ใส่ชุดเสื้อเอวลอย พร้อมกับกระโปรงสุดน่ารักชิลๆ แม้ว่าภาพดังกล่าวจะไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไรมาก แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคน ที่เข้ามาชื่นชมในความสวยกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าสาวใหม่นั้นสวยจริงๆ สวยทุกมุม สวยทุกภาพ เล่นเอาใจหนุ่มๆละลายกันเป็นแถวเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ